ขบวนสามศูนย์หนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมา แทบจะเรียกได้ว่าก่อนเวลานิดนึงนะครับหรือว่าตรงเวลาไม่แน่ใจนะครับออกไปแล้ว มาทันท้ายขบวนหวุดหวิดนะครับ ช้าไปแค่สามนาทีนะครับ
มีตั๋วที่ใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองและท่านผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารให้ท่านติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วขอขอบคุณค่ะ
ขบวนที่จะเข้ามาต่อจากนี้นะครับจะเป็นขบวนสามสี่หนึ่งกรุงเทพแก่งคอยนะครับเป็นรถไฟชานเมืองนะครับ ปกติจะออกจากกรุงเทพนะครับประมาณห้าโมงยี่สิบนะครับผ่านรามาห้าโมงครึ่งประมาณนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ขอโทษทีพูดผิดพูดผิดนะฮะออกจากกรุงเทพประมาณห้าโมงนะครับผ่านรามาประมาณห้าโมงห้านาทีนะครับมาถึงนี้ประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ความเบลอนะครับความเบลอ เพิ่งจะสองจิบนะครับความเบลอ เราก็มีหมูย่างมากินนะครับมีไก่ทอดมากินนะครับแล้วก็มี น้ำชามากินด้วยนะครับวันนี้อาจจะมียุงเยอะนิดนึงนะครับเก็บบรรยากาศของสถานีมาให้ชมนะครับวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าร้านค้าร้านขายของก็มีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ครับ ขบวนสามสี่หนึ่งกำลังเข้าสู่สถานีเชียงรากน้อยนะครับเวลาประมาณหกโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ
ที่นี่สถานีเชียงรากน้อยที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ขบวนรถจะลงที่สถานีเชียงรากน้อยโปรดตรวจสอบสิ่งของมีค่าและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถชานเมืองสายอีสานเลขที่สามสี่หนึ่งรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีคลองโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สามสี่หนึ่งก็ออกตามเวลานะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอขบวนต่อไปนะครับ กินไก่ไปเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศเพลงแดนซ์นะฮะข้างสถานีรถไฟนะครับ มีเพื่อนกินหนึ่งชีวิตนะครับ มารอของเหลือนะครับ เมื่อกี้เราก็แบ่งปันกระดูกไปให้นะครับ ว่าจะไม่ใจดีนะ ใจอ่อนจนได้ โทษฐานที่มาเป็นเพื่อนกัน แบ่งหมูมันให้นะฮะ ซื้อมาจากอายาลานะฮะถุงเริ่มเลยยี่สิบบาทโคตรคุ้มเลยอร่อยมากมากเวอร์ อ่ะสุดท้ายอ่ะ สุดท้ายอ่ะ สุดท้ายจริงหรือเปล่า สุดท้ายเท่ากับ <laughs> ชิ้นสุดท้ายเท่ากับ <laughs> แฟนคลับบอกชิ้นสุดท้ายเท่ากับ แบ่งๆกันไปครับ สิ่งมีชีวิตร่วมโลกครับแบ่งๆกันไป
น้อยเป็นขบวนรถชานเมืองสายเหนือเลขที่สามหนึ่งเจ็ดรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้มีตั๋วที่ใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองและท่านผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารให้ท่านติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วขอขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารหนึ่ง จะมารอกินหมูย่าง ขบวนสามหนึ่งเจ็ดนะครับกรุงเทพลพบุรีชานเมืองนะครับ <coughs> ขบวนนี้น่าจะออกจากกรุงเทพประมาณห้าโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมาถึงเชียงรากน้อยประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นขบวนดีเซลรางนะครับ
ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงรากน้อย โปรดตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วน ก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถชานเมืองสายเหนือ เลขที่สามหนึ่งเจ็ดรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรี เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีเชียงรากน้อย ไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีคลองขุนตราเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สามหนึ่งเจ็ดออกมาแล้วนะครับ ขบวนต่อไปน่าจะเป็นสามหนึ่งสามถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขบวนแปดนะครับด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังเข้ากำลังผ่านสถานีเชียงรากน้อยนะครับ จุดนี้มีมอเตอร์ไซค์ผ่านเยอะนะครับก็เลยต้องมีหวีดเตือนนะครับ ผ่านไปอย่างเร็วมาก เสียงเพลงกระหึ่มครับช่วงนี้ โทษฐานที่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ต้องแบ่งกันไปนะครับมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันนะครับ รอขบวนสองหนึ่งศูนย์บ้านตาคลีกรุงเทพต่อไปนะครับ รู้ว่าหมดแล้วนะไม่ง้อกันเลยนะ ไม่สนใจกันเลยนะ อันนี้เสียงกระหึ่มครับรอบสถานีรถไฟนะครับ ก็แบ่งกันไปนะครับแบ่งกันกินไปนะครับของอร่อยอย่างเงี้ย ใครไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินนะครับใครไม่อยากแดกก็ไม่ต้องแดกนะครับหาแดกกันเองนะครับ มาเลี้ยงหมาดีกว่าเลี้ยงคนนะครับบางทีนะฮะจะบอกให้นะฮะ ขบวนสองหนึ่งศูนย์บ้านตาคลีกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าชานชาลานะครับ น่าจะเป็นรถดีเซลรางนะขนาดยาวนะครับ เจ้าสีน้ำตาลตอนนี้ก็มารอกินข้าวเมื่อกี้นะฮะตอนนี้ก็รู้แล้วว่าอิ่มว่าหมดแล้ว สองหนึ่งศูนย์นะครับกำลังเข้าชานชาลาสถานี รถไฟเชียงรากน้อยนะครับ บ้านตราคีกรุงเทพนะครับ เข้ามาแล้วครับแฝงไฟมาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสู่สถานีเชียงรากน้อยนะครับ เข้าตามเวลานะครับ
ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงรากน้อย โปรดตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาชานเหนือเลขที่สองหนึ่งศูนย์รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีบ้านตาคลีปลายทางสถานีกรุงเทพเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่นวนครธรรมศาสตร์สถานีเชียงรากเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไฟก็ สองหนึ่งศูนย์นะครับบ้านตาบ้านตาคลีกรุงเทพนะครับกำลังออกจากสถานีไฟเชียงรากน้อยนะครับ กำลังออกแบบ slow slow นะ ขบวนที่กำลังจะผ่านมาน่าจะเป็นขบวนหมายเลขเก้านะครับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นดีเซลรางหรือว่าเป็นขบวนยาวนะครับ เรามาดูไปด้วยกันนะครับว่าเป็นขบวนยาวหรือขบวนสั้นนะครับ รถไฟกำลังจะผ่านนะครับตอนนี้เสียงอึกทึกคึกโครมมากนะครับเต็มไปด้วยเสียงดนตรีครับตรงนี้นะฮะ แต่ละคนก็เปิดดนตรีแดนซ์กันอุตลุดนะครับ ขบวนยาว เป็นรถด่วนหมายเลขเก้านะครับ ด่วนผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ รถด่วนกรุงเทพเชียงใหม่หมายเลขเก้านะครับเป็นขบวนยาวนำโดยอุลตร้าแมนนะครับ ผ่านเชียงรากน้อยไปเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เจ้าถิ่นประจำเชียงรากน้อยนะครับหลังจากรับประทาน หมูหมูย่างไม่ใช่หมูย่างนะครับ มันหมูด้วยกันนะครับก็นอนพักอยู่ที่สถานีนะครับยุงก็เยอะนะ เรากำลังรอรถไฟสามหนึ่งสามนะครับ เสียงเพลงดังกระหึ่มนะครับในย่านเชียงรากน้อยนะครับ สามหนึ่งสามกรุงเทพบ้านภาชีนะครับ ใกล้เข้ามาในสถานีรถไฟเชียงรากน้อยแล้วนะครับเห็นไฟแบบไกลๆแล้วนะฮะ ตัวอาคารสถานีรถไฟเชียงรากน้อยในยามกลางคืนนะครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ
จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ มีตั๋วที่ใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ สอง และท่านผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสาร ให้ท่านติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋ว ขอขอบคุณค่ะ
ขบวนสามหนึ่งสามกรุงเทพบ้านภาชีนะครับจะมีวิ่งเฉพาะวันธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นขบวนสุดท้ายที่ผ่านและจอดสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับปกติถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับขบวนสุดท้ายน่าจะเป็นขบวน สามสี่หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับสามหนึ่งสามกับสามหนึ่งเจ็ดจะไม่มีนะครับหรือสามหนึ่งสี่วะ สามหนึ่งเจ็ดกับสามหนึ่งสามนะครับจะไม่มีวิ่งนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับนี่ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสามหนึ่งสามกรุงเทพบ้านภาชีใกล้เข้ามายังสถานีรถไฟเชียงรากน้อยแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็กำลังเฝ้ารอขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายนะครับที่จะจอดที่ยังสถานีรถไฟเชียงรากน้อยอยู่นะครับ แม้ว่าจะวิ่งไปแค่บ้านภาชีก็ตามทีนะครับรถไฟหวานเย็นนะครับหรือรถไฟชานเมืองก็จะจอดทุกสถานีนะครับเป็นสถานีย่อยๆนะครับก็จะจอดไปเรื่อยนะฮะจนกว่าจะถึงสถานีบ้านภาชีนะครับ สามหนึ่งสามนะครับกรุงเทพบ้านภาชีนะครับกำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็เตรียมจะไปขึ้นรถแล้วนะครับ
รากน้อยท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงรากน้อยโปรดตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถชานเมืองเลขที่สามหนึ่งสามรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีคลองขุนรามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สามหนึ่งสามนะครับขบวนสุดท้ายนะครับจากเชียงรากน้อยในวันธรรมดานะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกอย่างช้าๆนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถไฟชานเมืองขบวนสุดท้ายของวันธรรมดานะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับ <coughs> ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีนะครับขบวนรถไฟรถ ด่วนเร็วไม่แน่ใจนะครับหนึ่งสามเก้านะครับกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับจะเป็นขบวนสุดท้ายที่เราถ่ายของคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบนาทีนะครับ ของวันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ดนะครับเรามาดูรถไฟขบวนสุดท้ายด้วยกันนะครับหนึ่งสามเก้ากรุงเทพอุบลนะครับ กำลังจะผ่านสถานีไฟเชียงรากน้อยนะครับไฟกระพริบมาแล้วฮะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เราถ่ายบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับแสงอาจจะไม่ค่อยสวยหรืออาจจะมืดอาจจะสลัวไปสักนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยในบางลีลานะครับ หวังว่าคงจะถูกใจ มิตรรักนะครับแล้วก็ผู้ที่ชอบชื่นชอบนะครับการชมรถไฟนะครับ